สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องวีระดั้มแต่งนะครับ คลิปนี้ก็ มาชม นิสสันบิ๊กเอ็มนะครับ คันนี้จอดนานนะครับ น้ำมันนี่เหม็นเลยครับ ออกสีแดงๆเลยนะครับ คอยดูว่าจะสตาร์ทติดไหมนะครับ รถจอดนานครับ เมื่อกี้ถ่ายออกมานี่น้ำมันนี่แดงเลยครับ เหม็นนะครับ เดี๋ยวจะเปิดให้ท่านผู้ชมดูนะ เปิดน้ำมันให้ท่านผู้ชมดูนะ มาดูกันว่าจะติดไหมนะครับ เปลี่ยนน้ำมันใหม่ แต่เครื่องนี่สวยแล้วครับ เครื่องสวยคัสซีก็ พอใช้นะครับ ดูครับ อู้หูสีแดงครับ เห็นไหม โอ้สีแดงก่ำเลยครับ <laughs> นี่ โอ้โห เหม็นเลยครับท่านผู้ชม นี่ช่างจะเปลี่ยนน้ำมันแล้วนะครับ นายช่างจะเปลี่ยนน้ำมันแล้ว มาชมกัน ว่าจะติดไหม เหมือนไม่ใช่โซล่าเลยครับ มันเหม็น น้ำมันมันเสีย เพราะว่านี่จะมีแต่เขย่า เก่งฉันหน่อย ปั๊มไอ้โมสันมากเนาะ
โอ้เป็นไง มา โอ้ยลื่น
น่าจะจอดนานหลายปีครับถ้าน้ำมันเหม็นขนาดนี้ น่าจะไม่ต่ำกว่า3 ปี คันนี้ น้ำมันเหม็นมาก
ចាស់ចេញមក
อ่ะ ติดเครื่องดู เดี๋ยวไล่ลมก่อนนะครับ
ចេញវាជីមក
เอาออกให้หมดก่อน เอาน้ำมันใหม่เข้าไป น้ำมัน ดูครับน้ำมันออกแดงๆเดี๋ยวไล่น้ำมันเก่าออกก่อนครับ อ่ะนี่ลอง อัด
มากินเชี่ย
<laughs> เรียบร้อย อ้าวเอาน้ำมันเก่าออกให้หมดก่อน ควันออกจากน้ำมันนะครับ ที่มันไหลนะครับ โอ้ ติดแล้วครับ นิ่มครับ ต้องเอาน้ำมันเก่าออกนะครับ นิ่มมากเลยครับท่านผู้ชม โอ้ คือรวมแท้ โอ้ ถึงว่าดังปุ๊บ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  ต้องอัดให้มันแน่นนะครับ แน่นปุ๊บมันจะเงียบนะ น้ำมันนะครับ น้ำมันที่ไหลไปควันมันออก
โอ้ดับเครื่องครับ
เดี๋ยวลองดับเครื่องแล้วสตาร์ทดูใหม่ครับ โอ้ โอ้ จัดสุดจัดจริงๆ ฮะ ถือว่าผ่านครับ เข้ามาแล้วก็กดติดตามช่องวีระดั้มแต่งด้วยนะครับ เดี๋ยวต่อกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ